หลับตาลูกหลับตา หลับตาหลับตา อย่าตั้งใจเกินไปนะลูกนะอย่าตั้งใจอย่าลืมสูตรนี้นะลูกนะ แม้ห่างหลวงพ่อก็ตามเนี่ยกายหยาบเนี่ยอย่าลืมสูตรที่ แนะนำไปนี่นะ อย่าลืมนะลูกนะ ต้องสบาย ต้องผ่อนคลาย ต้องผ่อนคลายนะลูกนะ ทั้งร่างกายและจิตใจเนี่ย อย่าลืมนะลูกนะตรงนี้อย่าลืม ต้องสบายสบาย ต้องสบายนะลูกนะ ให้ความสำคัญกับศูนย์กลางกายฐานที่7ให้มากยิ่งกว่าชีวิตของเรานะจ๊ะ ให้ความสำคัญกับตำแหน่งตรงนี้ ที่ตั้งของใจของเรานี่ ยิ่งกว่าสิ่งใดๆในโลก เพราะตรงนี้เป็นที่สิงสถิตขององค์พระธรรมกาย ที่มีอยู่แล้วในตัวของเรานะจ๊ะ เป็นตำแหน่งที่เราจะศึกษาวิชาธรรมกายต่อไปในอนาคต เป็นที่เราจะพบปะกับ มหาปูชนียาจารย์ คือพระเดชคุณหลวงปู่และคุณยายอาจารย์ที่ละจากโลกนี้ไปแล้ว ด้วยกายธรรมของเราและท่าน เพราะฉะนั้นตำแหน่งนี้สำคัญนะลูกนะ แล้วก็จะเป็นตำแหน่งที่จะไปตัดรอนวิบากกรรมวิบากมาร ที่ตัวลูกดำเนินชีวิตผิดพลาดที่ผ่านๆมานะ ตอนที่เรายังเป็นคฤหัสถ์อยู่นะ หนักมันก็จะได้เป็นเบา เบาก็จะได้หายร้ายก็จะกลายเป็นดี เป็นตำแหน่งที่จะดับทุกข์ได้ จะเข้าถึงความสุขที่แท้จริง เป็นตำแหน่งที่จะช่วย โยมพ่อโยมแม่ หมู่ญาติและสรรพสัตว์ทั้งหลายได้ เพราะฉะนั้นตำแหน่งนี้จึงสำคัญนะลูกนะต้องรักษาไว้ให้ดี ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7อย่างเบาๆสบายๆ ให้เป็นหนึ่งเดียวกันให้ได้ ลูกต้องควบคุมศูนย์กลางกายฐานที่7ให้ได้ อย่างถูกหลักวิชา อย่างเบาๆสบายๆนิ่งๆนุ่มๆเบาๆ ถ้าเราเข้าถึงดวงใสๆได้ก็นิ่งไปในกลางดวง ถ้าเข้าถึงองค์พระใสๆได้ก็นิ่งเข้าไปที่กลางองค์พระ ถ้าเข้าถึงแสงสว่างได้ก็นิ่งไปที่กลางแสงสว่าง แม้เบาสบายก็ต้องนิ่งอยู่ที่ตรงนี้ อย่างง่ายๆนะลูกนะ ต้องง่ายๆ ต้องผ่อนคลาย ต้องสบายๆต้องใจเย็นๆนะลูกนะ อย่าไปบีบเปลือกตา เปลือกตานิดๆเปลือนิดๆไม่ถึงกับปิดสนิทนะจ๊ะ ต้องสบาย แล้วก็ค่อยๆประคองใจ ให้หยุด ให้นิ่งๆนุ่มๆ เบาๆสบายๆให้ได้นะลูกนะ ประคองอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าใจจะหยุดนิ่ง แม้นิ่งแล้วก็ให้นิ่งในนิ่ง อย่างนุ่มๆเข้าไปเรื่อยๆ หลักวิชาคือต้องนิ่งนุ่มอย่างเดียว ผ่านเข้าไปสู่ภายในให้ได้ อย่างง่ายๆสบายๆผ่านกลางของทุกสิ่งที่ผุดผ่านขึ้นมาเนี่ย อย่างง่ายๆสบายๆใจใสๆใจเย็นๆนะจ๊ะ ให้ใจใสๆใจเย็นๆ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ